สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานแอป Grab นะครับ
Wow!
ถ้าเรามีแอปแล้วนะครับ เราก็กดเข้ามาที่ แอปมันก็จะขึ้นเมนูคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นมันก็จะโชว์ว่า ดำเนินการต่อด้วย Facebook ดำเนินการต่อด้วย Google หรือ ดำเนินการต่อด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ สำหรับผมก็จะ ดำเนินการต่อด้วย Facebook นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้น เมนูแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า Grab ขอสิทธิ์ การเข้าถึงนะครับ เราก็สามารถกดดำเนินการต่อด้วยชื่อเฟซเราเลยนะครับ
Wow!
หลังจากนั้นมันก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ แล้วก็กดนะครับคำว่าถัดไป นะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นตัวเลขให้เราใส่ข้อความเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ เราก็เลือกขณะใช้แอปนะครับ เราก็กดคำว่าตกลงนะครับ เรากดคำว่าระบุตำแหน่งเองก็ได้นะครับ ประเทศไหนนะครับ ผมก็จะเลือกประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ
Wow!
ผมก็จะใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นมันก็เข้ามาสู่เมนูต่างๆนะครับ มันก็จะมีเมนูอาหารร้านค้า การเดินทางส่งด่วน แพ็กเกจ reward โปรโมชั่นนะครับต่างๆนะครับ มันก็จะมีเมนูต่างๆนะครับให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถกดเข้าดูได้นะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็นรายการนะครับ แล้วก็เป็นการชำระเงินนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มีข้อความแชท ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ข้อมูลที่เรา ยืนยันในบัญชีในการใช้แอป Grab นะครับ ถ้าเราจะกดเข้าไปสั่งอาหารเราก็สามารถเข้าไปดูเมนูอาหารตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีอาหารให้เราเลือกต่างๆนะครับ ร้านค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เราจะชอบร้านค้าแบบไหนนะครับ เราสามารถ พิมพ์ข้อความหาได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ มันก็จะมีเมนูแนะนำต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ ก็เลื่อน ขึ้นดูนะครับต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดใช้งานกระเป๋านะครับ อันนี้นะมีเติมเงินสแกนจ่ายโอนจ่ายนะครับต่างๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม